ทำไปแล้วแล้วมันคุ้มค่าคุ้มค่ากับตัวเราเองหลังจากที่มาฉีดเข็มที่สองนะครับก็รู้สึกว่ามันดียิ่งกว่าเก่านะครับแล้วนอนได้ยาวมากขึ้นกว่าเก่าตื่นมาตอนเช้ามันสดชื่นมากขึ้นหัวสมองรู้สึกว่ามันปลอดโปร่งมันมันพร้อมที่จะไปทำงานในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอา ค่ะ สดชื่นอืม อืมอืม อะฮะ อะฮะ ก็คือเหมือนกับก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราตั้งใจที่จะมาตอนแรกด้วยใช่ไหมเส้นรอบเอวหายไปนิ้วหนึ่งด้วย
ใช่ อ๋อใช่ใช่รอบเอวเนี่ยรู้สึกมันลดลงแลกกับชีวิตที่ดีนะครับในระยะเวลาอันยาวต่อไปของเรานะครับกับสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพกายทั้งสุขภาพใจที่ดีนะครับผมว่าในบางครั้งเราก็ต้องยอมแลกกับมันจริงๆในบางครั้งผมว่าเราเอาเงินไปใช้กับอย่างอื่นมากกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
เราอายุเยอะแล้วรู้สึกเราฟื้นตัวช้า แล้วก็ประกอบกับเรื่องมีปัญหานอนไม่หลับ
อืม อืม
พอเข้าห้องน้ำตีหนึ่งตีสองแล้วโอ้โหก็จะหลับฉีดเออก็สดชื่นขึ้น
สดชื่นขึ้น
ฟื้นตัวไวขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นถ้าไม่มาเจาะเลือดไม่มาตรวจไม่มาพบคุณหมอไม่รู้หรอก
อืม เราก็เลยนัดมาฉีดเข็มสองเนาะ
ดีขึ้นหนึ่งกำลังดีขึ้นแรงดีกล้ามเนื้อมา
อืม ค่ะ
อ่ากล้ามเนื้อมาเราออกกำลังกายนี่ออกได้ออกได้นานขึ้นครับ
ค่ะ อืม
อารมณ์สุขุมจากที่บางทีมีอะไรตามห้างุนงิด
หงุดหงิดมั่งอะไรบ้างใช่ไหม
ทำงานด้านนี้มันต้องเขียนสคริปต์เองต้องอะไรเองเนี่ยมันคิด
ค่ะ ค่ะ คิดออก
ลื่น
หัวแล่น อะไรแบบนี้
นอนหลับดี
นอนหลับดี
ครับ
อา
ผมดีใจมากเลยที่ผมเจอหมอนกอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ฮอร์โมนคุณได้ดีคุณจะจะมีหนึ่งก็คือคุณนอนหลับปกติแข็งแรงออกกำลังกายปกติกล้ามเนื้อแข็งแรงปกติ
ค่ะ อืม
เราทำกิจกรรมของเราได้ปกติอ่ะใช่ซึ่งดีกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะอืม อืม
นั่นคือนี่คือข้อดีที่เรามี
ค่ะ อา แล้วหลังฉีดไป หนึ่ง เข็ม ฮอร์โมนเป็นยังไงบ้างคะ?
enjoy กับการนอนมากเลยอะ
ค่ะ จากที่นอนเป็นยังไงเอ่ย?
นอนที่แบบว่าบางทีตื่นมาต้องมารอหลับอีกหนึ่งชั่วโมงหรือว่าเราหรือจะยืนหรือจะรอให้ยถากรรมไปว่ามันจะหลับเมื่อไหร่ก็ปล่อยมันไป
ย้อนไปสัก ห้า ปีสิบปี
ใช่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 นอนหลับเพื่อบางคนกินยานอนหลับใช่ไหมบอกพี่ลองเปลี่ยนไปเป็น
เนาะ อืม
hormone therapy สิ
ใช่
พี่ก็ต้องกินยานอนหลับบอกก็บอกเขาอย่างนี้
อืม ถูกเลย แถมได้เรื่องอื่น ๆ หลายอย่างเนาะ
ใช่ อืม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยคือหนึ่งคือกล้ามเนี่ยมาเลยเข็มสองนี่เริ่มเริ่มยก
อืม
weight ปกติเลยน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำนะแต่รู้สึกว่าร่างกายเออมัน
ค่ะ อา
burn fat ดีขึ้นเอ่อ
ค่ะ
fat มันลดลงเร็วมากขึ้น
ค่ะ
หลับลึกเลยตื่นทีเดียวเช้า
ว้าว
ใช่แล้วก็ร่างกายก็โหเปล่งปลั่ง
อืม เป็นบาง <laughs>
<laughs> คุณเลิกกังวลในเรื่องร่างกายคุณไปเลยแล้วคุณก็ไปโฟกัสงานหาเงินหาทองครับ
อืม อืม ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ